มรอยพระบาท ตามรอยพระบาท ทูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์รอบโลกครับ ประจำที่ สาม ตุลาคม ข่าวเด่นในวันนี้นะครับ ท่านประธานาธิบดี Trump และภรรยาติดเชื้อ COVID-19 นะครับ โดยท่านประธานาธิบดี Trump ท่านมีความเสี่ยงสูงพอสมควรนะครับ ท่านอายุ เจ็ดสิบสี่ ปี น้ำหนักเกินเป็นผู้ชายนะครับ ส่วนสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ ท่านอายุ ห้าสิบ ปี มีความเสี่ยงน้อยกว่ามากครับ ต่อไปขอฟังข่าวรายละเอียดนะครับ วันนี้ครับ มีการแพร่ระบาดของ COVID-19 มีการติดต่อกันแล้วถึง สามสิบสี่ ล้านคนนะครับ สามสิบสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด คนครับ มีการตายไปแล้ว หนึ่ง ล้านกว่าคน หนึ่งล้านสามหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด คน การแพร่ระบาดในวันนี้สูงขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับ ส่วนการตายลดลงครับ ทีนี้มาดูครับ การแพร่ระบาดในโลกนี้เป็นอย่างไรนะครับ ให้ดูในแผนที่สีแดงครับ เป็นแผนที่ที่แสดงการสะสมของผู้ป่วยตั้งแต่วันแรกที่เป็นจนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ สีแดงเข้มเป็นมาก สีแดงอ่อนเป็นน้อยลงนะครับ ก็จะเห็นว่าทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับ สีแดงเข้ม ในยุโรปมีสีแดงเข้มบ้าง เอเชียมีบ้าง แอฟริกาใต้มีมีบ้างนะครับ ส่วนการแพร่ระบาดในหนึ่งวันครับ การแพร่ระบาดในหนึ่งวันต่อประชากร หนึ่งแสน คนเทียบกันนะครับ มาดูครับแผนที่สีเหลือง ส่วนที่เป็นสีแดงแสดงว่ามีการแพร่ระบาดมาก สีส้มน้อย สีเหลืองน้อยลงนะครับ ก็จะเห็นว่าสีแดงมีมากที่ทวีปอเมริกาทั้งทวีปครับ มีที่ยุโรปบ้างนะครับ ส่วนสีส้มมีทั้งยุโรป เอเชีย แอฟริกาครับนะครับ ทีนี้มาดูต่อครับ วันนี้ครับ มีผู้ป่วยที่เป็น COVID-19 เพิ่มขึ้นถึง สองแสนเก้าหมื่น กว่าคนนะครับ แต่นี่คือตัวเลขตอนตีห้าประมาณนะครับ ประมาณตีห้ากว่าๆ พบว่าเกือบถึง สามแสน คน เช้าวันนี้ก็คงจะถึง สามแสน คนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นมีการติดที่ค่อนข้างสูงครับนะครับ ทีนี้มาดูครับในแต่ละประเทศในโซนต่างๆ มีการติดต่อเป็นอย่างไรนะครับ มีการเป็นอย่างไร มาดูว่าประเทศที่มีการเป็นมาก เรียงตามลำดับลงมานะครับ อันดับที่หนึ่งสหรัฐอเมริกาครับ มีคนเป็นแล้ว เจ็ดล้านห้าแสน คน เที่ยวนี้ครับสหรัฐอเมริกา มีการแพร่ระบาด สี่หมื่นเจ็ดพัน คนหนึ่งวันเกือบ ห้าหมื่น คน ตัวเลขนี้ค่อนข้างสูงครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสหรัฐอเมริกาเป็นเยอะหน่อย แต่ว่าภาพรวมทั้งประเทศในสหรัฐอเมริกาวันนี้ดีขึ้น เพราะว่ารัฐที่เคยมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรง หนึ่งหมื่น คนต่อหนึ่งวัน วันนี้นะครับ เท็กซัส เหลือ สามพัน คน แคลิฟอร์เนียเหลือ สองพัน คน ฟลอริดาเหลือ สองพัน คน ก็มีรัฐที่แถวมิดเวสต์เป็นเพิ่มขึ้นก็มีนะ เช่นวิสคอนซินนะครับ อิลลินอยทางเหนือเหนือก็มีเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ ภาพรวมของสหรัฐอเมริกาดีขึ้น คือชะลอตัวลงนะครับ แล้วก็กำลังลดลง แต่ว่ายังลดลงไม่เท่าเที่ยวที่แล้วที่มีการระบาดนะครับ เพราะฉะนั้นมาดูกันต่อครับว่า อันดับที่สองนะครับ อินเดีย อินเดีย เป็น แล้วหกล้านสี่แสนคนวันนี้อินเดียยังหนักอยู่ครับมีการแพร่ระบาด เจ็ดหมื่นเก้าพัน คนในหนึ่งวันเพราะฉะนั้นเกือบแสนคนนะครับก็ยังอยู่ในลักษณะที่อินเดียขาขึ้นตลอดครับกำลังจะเริ่มให้เห็นมีการชะลอตัวลงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับอินเดียถึงแม้ว่าเริ่มชะลอตัวลงแต่ตัวเลขในการติดก็ยังสูงมากอยู่และแถมยังมีการตายในหนึ่งวันมากที่สุดในโลกครับ หนึ่งพันหกสิบเก้า คนในหนึ่งวันครับในการตายนะครับมาดูคำดับสามต่อไปครับบราซิล บราซิลมีการมีคนเป็นทั้งสิ้นเนี่ยสี่ล้านแปดแสนคนวันนี้บราซิลมีการแพร่ระบาด สามหมื่นสามพัน คนดีที่สุดในสามประเทศนี้ครับแล้วก็น้อยกว่าอเมริกาทั้ง หนึ่งหมื่น คนเพราะฉะนั้นตัวเลขของบราซิลในวันนี้เริ่มดีขึ้นเป็นลำดับนะครับตั้งแต่เริ่มมีการชะลอตัวลงและเริ่มลดลงครับภาพวันนี้ของบราซิลคือดีขึ้นครับอันดับที่สี่ครับรัสเซียรัสเซียเป็นอันดับหนึ่งของยุโรปที่มีการเป็นมากที่สุดนะครับและมีการระบาดมากที่สุดเที่ยวนี้ครับรัสเซียเดิมมีการแพร่ระบาดประมาณ หนึ่งหมื่น คนต่อหนึ่งวันนะครับต่อมาคุมได้ครับเหลือเพียง สี่ถึงห้าพัน คนต่อหนึ่งวันแต่วันนี้รัสเซียขึ้นมาอีกเป็น เก้าพัน คนในหนึ่งวันครับเพราะฉะนั้นวันนี้รัสเซียเป็นมากขึ้นครับอันดับที่ห้าครับโคลัมเบียโคลัมเบียเป็นอเมริกาใต้นะครับ pattern ของอเมริกาใต้คือแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วคุมอยู่แล้วก็ลงลดลงมาบางชาติคุมยังไม่อยู่นะครับโคลัมเบียเป็นชาติซึ่งคุมอยู่ครับแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและวันนี้คุมอยู่แล้วลงแล้วกำลังขาลงเหลือเพียง หกพัน คนในหนึ่งวันครับส่วนเปรูนะครับเปรูก็เป็น pattern เดียวกันครับแต่เปรูมีสองขยักครับคือคุมได้คุมได้ระดับแล้วแล้วเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแต่เที่ยวนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วคุมคุมได้ดีครับก็ลงมาลงมาแล้วนะครับเปรูจึงมีการแพร่ระบาดเหลือเพียง สี่ถึงห้าพัน คนต่อหนึ่งวันครับอันดับที่เจ็ดครับสเปนสเปนเป็นยุโรปครับที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วในเที่ยวที่แล้วตายมากแล้วก็เป็นมากด้วยนะครับเที่ยวนี้ครับสเปนมีการแพร่ระบาดในรอบสองแล้วก็รุนแรงกว่ารอบที่แล้วนะครับก็ดูในกราฟจะเห็นว่ามีก้อนที่สองนี่โตขึ้นกว่าก้อนที่แล้วแต่วันนี้สเปนเริ่มดีขึ้นครับจากตัวเลขที่เคยมีการแพร่ระบาดในเที่ยวนี้หมื่นคนวันนี้ลดลงมาเหลือ สามพัน คนครับ อันดับที่แปดครับอาร์เจนตินา อาร์เจนตินาเป็นอเมริกาใต้ครับที่ยังขาขึ้นตลอดนะครับเพราะฉะนั้นอาร์เจนตินาวันนี้ครับจึงมีการแพร่ระบาดเป็นหลักหมื่นครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนในหนึ่งวันครับแล้วก็ ก็ติดตามมันต่อไปครับยังยังขึ้นอยู่นะครับอันดับที่เก้าครับเม็กซิโกเม็กซิโกก็เป็นอเมริกาใต้ซึ่งขณะนี้ขึ้นช้าก็ลงช้าครับวันนี้เม็กซิโกมีการแพร่ระบาด ห้าพัน คนในหนึ่งวันครับอยู่ในขาลง ส่วนอันดับที่สิบครับ แอฟริกาใต้แอฟริกาใต้เป็นแอฟริกาชาติเดียวครับที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วรุนแรงแต่วันนี้ครับแอฟริกาใต้ลงมาแล้วแตะพื้นแล้วเหลือเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนในหนึ่งวันครับทีนี้มาดูต่อครับในยุโรปนะครับในยุโรปวันนี้เนี่ยยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงครับถือว่าเป็นการแพร่ระบาดในรอบสองแทบจะทั้งแทบจะทุกประเทศในยุโรปตะวันตกนะครับมาดูต่อครับว่าเรียนให้ทราบแล้วถึงรัสเซียเป็นการแพร่ระบาดในรอบหนึ่งยังลงไม่หมดนะครับสเปนแพร่ระบาดรอบสองไปแล้วฝรั่งเศสครับก็พอๆกับสเปนครับเป็นการแพร่ระบาดในรอบสองนะครับดูในกราฟก็จะเห็นว่าฝรั่งเศสก้อนที่สองนี่โตกว่าก้อนแรกนะครับเยอะด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสวันนี้จึงยังมีการแพร่ระบาดอย่างรุนแรงอยู่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน คนในหนึ่งวันครับส่วนอันดับที่สี่ในยุโรปนะครับคืออังกฤษ อังกฤษจะเห็นว่าก้อนที่สองยังค่อยๆโตขึ้นนะครับมีอังกฤษนี้เนี่ยมีการแพร่ระบาดเที่ยวนี้ครับ หกพันเก้าร้อย คนในหนึ่งวันครับค่อยๆขึ้นครับจาก สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน วันนี้ขึ้นถึง หกพัน กว่าคนเกือบ เจ็ดพัน คนแล้วนะครับแต่อังกฤษครับเขามีวิธีการวัดเขามีการทำนายว่าเขาจะต้องเป็นมากแต่ในขณะเดียวกันเขาถึงวางแผนป้องกันได้ดีนะครับแล้วก็มีข่าวว่าอังกฤษกำลังจะเริ่มถึงจุดสุดยอดและกำลังจะเริ่มลงนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อังกฤษครับถึงแม้ว่ามีตัวเลขมากแต่อังกฤษก็ได้คุมเข้มเป็นอย่างดีครับนะครับติดตามกันต่อไปนะครับอันดับที่ห้าที่หกครับอิตาลีกับเยอรมนี pattern เดียวกันหมดครับมาดูก้อนที่สองของอิตาลีและเยอรมนีนะครับจะเตี้ยลงกว่าก้อนแรกก็จะดีครับคือเขาคุมได้ดีกว่านะครับอิตาลีวันนี้มีการแพร่ระบาด สองพันสี่ร้อย คนในหนึ่งวันครับเยอรมัน สองพันแปดร้อย คนในหนึ่งวันครับก็ติดตามยุโรปกันยุโรปกันต่อไปนะครับทีนี้มาดูต่อครับว่ามาดูในสิบประเทศ แรกของโลกที่มีการแพร่ระบาดมากเรียงลงมานะครับอันดับที่หนึ่งอินเดียมากที่สุดสองสหรัฐอเมริกาสามบราซิลสี่ฝรั่งเศสห้ารัสเซียหกอังกฤษเจ็ดโคลัมเบียแปดอิสราเอลเก้าเม็กซิโกสิบอิรักครับเพราะฉะนั้นจะมีอิสราเอลครับที่ยังไม่ได้กล่าวถึงแทบทุกประเทศได้กล่าวถึงไปแล้วนะครับยกเว้นอิสราเอลกับอิรักมาดูอิสราเอลครับอิสราเอลเที่ยวนี้เป็นการแพร่ระบาดในรอบสองนะครับซึ่งรุนแรงกว่าเที่ยวที่แล้วในกราฟจะเห็นว่าก้อน ที่สองนี้เนี่ยโตและมีสองขยักด้วยคือขยักแรกเนี่ยทำทำท่าจะคุมอยู่แต่ไม่อยู่ครับก็พุ่งขึ้นมาอย่างรวดเร็วทำให้อิสราเอลต้องล็อกดาวน์ทั้งประเทศครับวันนี้อิสราเอลก็ยังมีจำเป็นต้องล็อกดาวน์ค่อนข้างจะนานด้วยนะครับเที่ยวนี้นะครับวันนี้มีการแพร่ระบาด ห้าพัน คนในหนึ่งวันครับติดตามกันต่อไปนะครับส่วนจีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้คุมได้เป็นอย่างดีครับจีนมีการแพร่ระบาดได้เพียงสิบคนในหนึ่งวันนะครับส่วนญี่ปุ่นเที่ยวนี้เป็นการแพร่ระบาดในรอบสองรุนแรงกว่าเที่ยวที่แล้ววันนี้ลดลงมาครับแต่ลงมายังไม่เต็มที่ครับยังมีการแพร่ระบาดหกร้อยกว่าคนในหนึ่งวันครับส่วนเกาหลีใต้นะครับการแพร่ระบาดของเขาลดลงเหลือหกสิบสามคนในหนึ่งวันครับ ทีนี้มาดูในอาเซียนครับ ในอาเซียนมีสามชาติที่ยังน่าเป็นห่วงคือฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและเมียนมานะครับฟิลิปปินส์เที่ยวนี้การแพร่ระบาดได้ดีเริ่มดีขึ้นแล้วหลังจากที่มีการคุมอยู่และมีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วขณะนี้ก็เริ่มคุมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ฟิลิปปินส์มีการแพร่ระบาดเหลือเพียง สองพัน คนในหนึ่งวันครับส่วนอินโดนีเซียนะครับค่อยๆเพิ่มขึ้นครับยังอยู่ในขาขึ้นตลอดวันนี้อินโดนีเซียมีการแพร่ระบาด สี่พัน คนในหนึ่งวันครับส่วนเมียนมา ก็จะดูครับว่าเที่ยวนี้เป็นการแพร่ระบาดในรอบสองก็จะเห็นครับว่าในก้อนที่สองของเมียนมาในกราฟนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่ามันสูงกว่าเดิมเยอะเพราะฉะนั้นวันนี้เมียนมาครับยังน่าเป็นห่วงที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับวันนี้เมียนมามีการแพร่ระบาดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย คนในหนึ่งวันครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเมียนมาจะเอาอยู่ไหมนะครับแต่ขณะนี้ล็อกดาวน์หลายเมืองเมืองใหญ่ๆด้วยนะครับติดตามกันต่อไปนะครับส่วน สิงคโปร์มาเลเซียไทยเวียดนามคุมได้ครับมาเลเซียมีปัญหานิดหน่อยเที่ยวนี้มีการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นนะครับสองร้อยแปดสิบเจ็ดคนในหนึ่งวันครับแต่เที่ยวนี้คาดว่าเป็นการจากประชาชนได้ไปเลือกตั้งกันครับที่รัฐที่รัฐหนึ่งในมาเลเซียนะครับเพราะฉะนั้นก็คอยดูกันต่อครับส่วนเวียดนามครับมีการแพร่ระบาดในรอบสองเรียบร้อยไปแล้วแล้วก็คุมได้แล้วนะครับเหลือเพียงหนึ่งคนในหนึ่งวันครับส่วนออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับทั้งสองชาตินี้ก็มีการแพร่ระบาดในรอบสองไปแล้วออสเตรเลียเกือบเอาไม่อยู่นะครับแต่วันนี้เอาอยู่แล้วนะครับเหลือเพียงสิบเจ็ดคนในหนึ่งวันครับส่วนส่วนนิวซีแลนด์ไม่มีการแพร่ระบาดในประเทศครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ครับก็จะเห็นว่าหลายชาติมีการแพร่ระบาดในรอบแรกยังลงไม่หมดหลายชาติรอบที่สองไปแล้วนะครับทีนี้มาดูครับข่าวที่น่าสนใจในวันนี้ครับคือท่านประธานาธิบดี Trump ท่านได้ติด COVID สิบเก้า ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมทั้งภรรยาท่านด้วยสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับก็พบว่านะครับท่าน Trump เนี่ยท่านมีความเสี่ยงคือท่านมีอายุมากเจ็ดสิบสี่ปีนะครับท่านน้ำหนักเกินและท่านเป็นผู้ชายด้วยนะครับส่วนท่านภรรยาท่านเนี่ยอายุเพียงห้าสิบปีมีความเสี่ยงน้อยกว่ามากครับนะครับแล้วก็ในระหว่างที่มีการหาเสียงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนี้เนี่ย Trump ได้ถูกกล่าวหาว่าได้ดำเนินการผิดพลาดเรื่องการจัดการ COVID สิบเก้า ในสหรัฐครับนะครับและวันนี้ครับ ท่านประธานาธิบดี Trump ท่านก็ไม่สนใจต่อคำแนะนำของนายแพทย์ชั้นนำของสหรัฐอเมริกานะครับรวมทั้งไม่สนใจ ต่อการสวมหน้ากากอนามัยนะครับวันนี้ครับศรได้ย้อนกลับมาถึง Trump แล้วว่าท่านต้องติดซะเองนะครับแล้วก็ท่านได้ถูกกักตัวอยู่ที่ทำเนียบขาวนะครับส่วนความเสี่ยงของท่านประธานาธิบดี Trump นะครับในเรื่องอายุครับอายุเนี่ยหกสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบสี่ปีแล้วมากกว่านี้จะมีความเสี่ยงสูงนะครับมีความเสี่ยงเป็นห้าเท่าที่จะถูกแอดมิดนะครับมีความเสี่ยงเป็นเก้าสิบเท่าที่จะเสียชีวิตนะครับแล้วก็ อันนี้เปรียบเทียบกับคนที่มีอายุน้อยกว่าครับคือ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า ปีนะครับตามการให้ความเห็นของศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคสหรัฐครับคือ ซี ดี ซี นะครับส่วนน้ำหนักของท่านนะครับน้ำหนักของท่านเนี่ยพิจารณาจาก บี เอ็ม ไอ ครับพิจารณาจากการที่มีไขมันของท่านนะครับเราพบว่าท่านมี บี เอ็ม ไอ สามสิบจุดห้า การที่มีมากกว่า สามสิบ นี่ถือว่าอ้วนนะคือมีไขมันมากนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็มีความเสี่ยงในเรื่องการที่เป็นคนอ้วนนะครับแล้วก็ ก็พบว่าคนที่ถูกแอดมิดนี่เนี่ยสามในสี่ครับเป็นคนอ้วนทั้งนั้นนะครับแล้วก็พวกนี้มีความโอกาสที่เสียชีวิตมากกว่าคนอื่นนะครับส่วนเพศชายครับ มีการตายมากกว่าเพศหญิงนะครับแต่ยังโชคดีครับที่ท่าน Trump ไม่มีโรคประจำตัวท่านไม่สูบบุหรี่ท่านไม่ดื่มเหล้าไม่มีโรคประจำตัวเช่นเบาหวานความดันโรคที่มีความเสี่ยงทั้งหลายนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้จะมีความเสี่ยงระดับหนึ่งแล้วแต่มีความเสี่ยงที่รุนแรงท่านก็ยังดีครับยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเขาจึงเริ่มรักษาท่านโดยการกักตัวไว้ ให้ดื่มน้ำมากๆให้พักผ่อนนะครับแล้วติดตามอาการต่อเนื่องทุกวันเพราะหลังจากนี้แล้ว สามถึงห้า วันก็ ห้าถึงเจ็ด วันครับอาจจะมีอาการทางทางเดินหายใจได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันกับท่านประธานาธิบดีบอริสจอนสันของของท่านท่านนายกรัฐมนตรีบอริสจอนสันของอังกฤษครับท่านรุนแรงกว่าท่านต้องอยู่ ไอ ซี ยู ท่านมีไข้และไอด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ก็คาดว่า Trump น่าที่จะไม่มี น่าที่จะ โอกาสที่จะมีความรุนแรงน่าจะไม่มากนักนะครับแล้วก็ขณะนี้ก็มียาดีอยู่หลายตัวครับไม่ว่าจะไม่จะเป็นเรมดิซิเวียหรือเด็กซาเมทาโซนนะครับหรือ monoclonal antibody นะครับเพราะฉะนั้นขณะนี้ไม่น่าเป็นห่วง Trump มากครับเป็นห่วงที่ว่าท่านจะรับเลือกเป็นประธานาธิบดีครั้งต่อไปหรือไม่เท่านั้นมากกว่าครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ถ้าท่านชอบกดไลค์กดแชร์ Subscribe ถ้าท่านมีความเห็นกรุณาเราทราบด้วยครับสวัสดี